ใช่จ้ะ มีอะไรเหรอ ขอเอายาที่หนึ่งได้ไหม ยาที่สั่งมาหกสิบสี่อันเหรอ ใช่ ใช่ อยู่ได้สักประมาณยี่สิบสี่วันนะ เอ้ย ฮะ โอเค โอ้นี่เหรอ ใช่ เงินอะไม่ต้องให้ละ ฉันมีคนซื้อแล้ว เดี๋ยวฉันก็ปิดร้านแล้ว ฉันให้ฟรีแต่จน
โอ้ย
ไง
คุณลุงนี่จะทำอะไรเรื่องไม่ได้ไม่ดีอีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย
ฮัลโหลจ้ะ
ไปแอบดูลุงกินยานั่นหน่อยดีกว่าเฮ้ยนั่นไง
อือหือ
เฮ้ย
อันนี้เหมือนมีคนตามข้างหลังแปลกๆอืม ไม่มีใครนี่ อืมเฮ้ย ไม่มีอะไรเลย ไปดีกว่า ลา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 
ไงล่ะ
อุ้ยที่มา ไปซื้อเนื้อกินดีกว่าหิวมาก เนื้อที่หนึ่งจ้าเนื้อที่หนึ่ง โอ้ใช่ใช่ใช่
แล้วเมื่อไหร่ลุงจะกินนะ
งามงาม ขนมปัง
โอ้
โอ้ อร่อยจังวะ เออแอบคนกินนี่มันก็ดีเหมือนกัน
อุ้ยตาบอดจริงๆลุงไม่ได้ใส่แว่นด้วยไงเลยมองไม่เห็น
ฉันไม่ใส่แว่นหรอฉันก็ใส่นะ เฮ้ยเดี๋ยวหาที่ต่อ ลาลาลา ไอไก่ ล็อกประตูหน่อยดีกว่า งั้นกินเลยดีกว่า
เฮ้ยลุง เฮ้ยลุง
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
โห ลุง โคตรหล่อเลย
นี่คือตอนวัยรุ่นฉันทำไม
โหไม่ต้องเรียกลุงแล้วมั้งเนี่ย เรียกเป็นไอ้แกยังดีกว่าเลย <laughs> ลุงยามันจะอยู่ได้กี่วันน่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงทำไมอ่ะ
วันหนึ่งนี่หว่าอ๋อลุงไปนอนก่อน
เอจะขโมยใช่ไหม
ลุงใช้ได้แค่วันเดียวเอง ไปดีกว่า
งั้นเราไปข้างนอกก่อน มากกว่า
โอ้ยลุงโกนมาถึงนี่เลย นอนดีกว่า โอ้ย อาบน้ำหน่อยดีกว่า โอ้ย ได้ข่าวว่าที่บ้านลุงประหยัดน้ำไม่ต้องอาบ โอ้สบาย
วันนี้เป็นวัน
อืม อืม เฮ้ยไปข้างนอกดีกว่า
เอ้ยล็อกบ้านก่อนดีกว่า
เฮ้ยลุงนี่ ลุง
ทำไมเกีย
ลุง
ทำไม
จะไปไหน
ออกข้างนอกไงทำไมอ่ะ
โอ้ไปด้วยดิ
ได้ได้ได้
อยากรู้ว่าสาวจะทักลุงไหม ไปไปไป ไปเลยไปเลย ถ้ามีคนถามว่าลุงคือใครลุงบอกไปเลยว่าคนมาใหม่
เล็บมัน โอเค
ลุงถอดแว่นเถอะ
เอแว่นที่รักของฉันฉันขอโทษนะ
เก็บไว้ก่อนดิลุง เดี๋ยวเวลาลุงกลายร่างลุงก็ค่อยใส่ใหม่ อ้ายใครอะหล่อจังเลย
คนมุก
เอ่อไม่มีอะไรครับ ไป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  โอ้ยใครอ่ะเอ้ยใครอ่ะ ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรครับ ลุงลุงลุง
ไปแล้ว
ลุงอะไรนะลุงเหรอ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เร็ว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  หาที่แอบก่อนหาที่แอบ
ไปโรงพยาบาล
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไปโรงพยาบาล
โอ้แม่ในโรงพยาบาลเหรอ ลุงมาด้วย
สวัสดีครับผมขอไป
เออ ใครครับเนี่ย
ห้องคุณหมอนะครับผมขอไปห้องคุณหมอด้วยนะครับ
อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับครับครับ
เอาทางไหนวะ
ลุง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 โอ้ปีนเคาน์เตอร์เลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงอยู่ตรงนี้ก่อน
อะไร
เฮ้ยพักก่อน โอ้ยเหนื่อย ข้างในมีคุณหมออยู่นะ
เออ
ผมลองโทรโอ๊ยผมลองโทรหาคุณหมอดูก่อน อะโหลครับคุณหมอ ว่าไงครับคุณ คุณเค้กเออ คุณหมอยังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ใช่ไหมครับ อยู่ครับผมอยู่ในห้อง อ๋อแล้วนางพยาบาลล่ะครับ อยู่เหมือนกันครับอ๋อโอเคครับ มีอะไรเหรอครับไม่มีอะไรครับคุณหมอ
ติด
จะเข้าไปจริงดิเฮ้ย
เออหมอสวัสดีครับไอ้ไก่ยังยืนจ้องหน้ากันเลยครับคุณหมอ
เออ เอ๊ะใครครับเนี่ยเอออ้าวคุณสวัสดีครับคุณเค้กสวัสดีครับหมอ คนนี้ เอ่อ อ่าใครเหรอครับ นายขนมปิ้งแล้วกันครับเขาเป็นน้องผมเองอ๋อสวัสดีครับนายขนมปิ้ง
ใช่ใช่ครับใช่น้องครับ นี่หน้าตบจริงนี่สองคนนี้หน้าตบ
สวัสดีค่ะนายขนมปิ้ง
สวัสดี ขอขนมปังที่หนึ่ง
เออ เออนี่มากันแล้วมีอะไรหรอครับ อ๋อ พอดีว่าหล่อเกินไปนะครับสาววิ่งมาเต็มก็เลยแอบบอกอ๋อเหรอครับ ใช่ครับ
ขอเล่นพับจีหน่อยนะครับ
แต่ว่าออกไปก่อนนะครับคุณหมอจะคุยงานกันนะครับต้องการที่ผลส่วนส่วนตัวนะครับ
เออส่วนตัว
โอเคครับโอเคครับ
คุณหมอครับสร้างที่อยู่ให้ผมด้วยนะครับคือผมไม่มีบ้านจะอยู่แล้วครับ
เออเออคุณออกไปก่อนนะครับคุณขนมปิ้ง
โอเคเค
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ผมไม่ได้ชื่อขนมปังครับผมชื่อ ขวบมะขวบขวบ
ขนมปังมั้งครับ
เออขนมปังใช่ใช่ครับ
อ๋อครับ
ขนมปังเลย
เฮ้ย
เอ้ยขอเล่นฟอร์ตไนท์ด้วยดิอีโต้ง
สวัสดี ไม่ได้ครับผมจะทำงานครับ จะได้ไม่ได้ครับไปครับออกครับผมจะทำงานครับ
อู้เก๋ขี้
อุ้ย ลุงอะไรนะครับลุงเหรอครับไม่ใช่ครับ ไปที่ร้านนี่ลุง
นี่หมอ
อะไร หมดแล้ว
นั่นบอกวิธีสุด
หมดแผงอีกครั้งเดียวหมดแล้วแผงไม่มีแล้ว
นั้นนั้นเอายานั้นขอสูตรวิธีเอายานั้นมาหน่อย
มันเอาไม่ได้แล้ว
นะขอจุด
เดี๋ยวฉันมีเดี๋ยวค่อยเอามาให้อีกไปไปไป
ไม่ขอวิธีหน่อย
อ้ายโอ้ย หาเรื่องแล้วเออใครครับเนี่ยอย่ามาเข้านะครับนี่ร้านลุงผมไปครับไปครับ
โอ้ขอโทษครับ
โอ้ไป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 
โอ้เจ็บ มาเอาข้างหลังก่อน
เห็นไหม เห็นไหมลุงเขาทำไม่ได้เลยเนี่ย
นี่มาแอบข้างหลังก่อนทำไมไม่บอกว่าเป็นลูกลุง
โอ้ยลุง หาเรื่องทำอีกแล้วผมต้องเหนื่อยไปด้วยแอบตรงเขตก่อสร้างซุปเปอร์มาร์เก็ตก่อน เอ้าลุง ไปไหนลุง
ถ้าฉันเข้าไปในนี้นะพี่โตอัดตูดฉันแน่
โอ้ยลุงถอยมาเถอะ
เออไป
อ้าเอ้ยลุงลุงถอยดีกว่า
ไปแล้ว
ลุงลุงลุงกลับบ้านไปก่อนนะอะไรนะลุงเหรอไม่ใช่ โอ้ยปวดหัว
ลูกลุง
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ย ลุง หาเรื่องอีกแล้วไปหาลุงดีกว่าแต่ว่า จะได้ปรึกษาลุงจะเอาไงต่อ
ปิดประตู
ลุง
เอ้ยอะไร
ลุง
ขอเปิดประตูก่อนขอออกไปทำไม
ขออยู่ด้วย
เออทำไมอ่ะ
อืมจะมาอยู่พักเฉยๆ
ไม่มีเตียงให้แกนอนนะเว้ย
ไม่ผมแค่จะมาอยู่พักเดี๋ยวก็กลับแล้ว
แน่ใจ
อืมขอเล่นหน่อย มา let's go ยิง ยิง มามาอืออืออือ มาดิมันคือหัวมาดิ มา เละเอ้ย โอ้ โอ้โอ้ยแพ้ โอ้ย ทำไรอ่ะ นี่ผมเก็บเนื้อมาให้ <laughs> อันแน่ลุง <laughs> โอ้ยลุงกรรมตามสนองนะ ไปละ
เฮ้ยเช้าวันที่